ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ สนับสนุนกำลังพลช่วยเหลือน้ำท่วมสิงห์บุรี ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ จัดกำลังพลจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยฐานทัพเรือกรุงเทพ พร้อมกำลังพลจิตอาสา และเรือท้องแบน สนับสนุนจังหวัดสิงห์บุรีช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ตามที่อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ประสานขอรับการสนับสนุนกำลังพล อุปกรณ์และยุทโธปกรณ์จากกองทัพเรือ เพื่อเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วม เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น ทำให้เอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชน เส้นทางการสัญจร และพื้นที่ทำการเกษตรกองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยฐานทัพเรือกรุงเทพ จึงได้จัดกำลังพล พร้อมกับเรือท้องแบนเข้าทำการช่วยเหลือในเบื้องต้น โดยปฏิบัติร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ ในการเร่งวางแนวกระสอบทราย และทำคันกั้นน้ำบริเวณคลองมหาราช เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยในเบื้องต้นสำหรับประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน สามารถแจ้งเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากกองทัพเรือได้ ที่สายด่วนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ